จะดีแค่ไหนถ้าเราเปิดประตูรถออกมาแล้วเจอ แม่น้ำ ภูเขาในตอนตื่นยามเช้า
สวัสดี
ใช่ครับ
ตอน
ตอนเช้า
นายช่างใหญ่ให้อาหารเป็ด ได้เพื่อนแล้วค่ะ เพื่อหวังว่าจะเอาเอาเป็ดมาต้ม <laughs> เลย มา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 ลงหม้อเลย หม้อหุงข้าวของเราค่ะ เดือดปุดๆเลย วิวก็โอ้ยวิวการหุงข้าวครั้งนี้ ฟินไปอีกนาน นี่จะทำกับข้าวให้นายช่างใหญ่นะคะจะผัดใส่ไข่ใส่ไส้กรอกค่ะโอ้ยดูวิวต่อเลยมีทุกอย่างนะคะไข่เราก็มีขนมปังทุกอย่างกาแฟโอ้นายช่างทำเรียบร้อยมีที่เก็บอะไรเรียบร้อยนะคะนี่ก็เป็นเตียงนอนเดี๋ยวเก็บเรียบร้อยจะให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะตอนนี้มันรกมากนี่หัวไอ ผัดไข่ค่ะทุกคน อือหือหอมหอมหอมเป็ดก็หอมโอ้ยเป็ดก็อยากมาแล้วเป็ดเป็ดมา แล้ว
Fett kommt auch.
จะบอกว่าหนึ่งหอบน้ำพริกปลาร้ามานะคะนี่ไข่ต้มหุงข้าวโอ้ยทุกคน กินนี่แหละ ยังมาจกปลาร้าที่ออสเตรียค่ะทุกคน <laughs> คนหลังจากฝนตก อากาศก็สดชื่นแล้วค่ะ นายแบบของทีหนึ่งเดินตามหาสัญญาณ นี่ดูต่างคนเขาก็มานอน ตรงนี้เรารอมาสองคืนนะคะถึงจะได้มุมที่จะได้นอนติดริมแม่น้ำนะคะตรงนี้เป็นแม่น้ำนะคะไม่ใช่ทะเลนะสวยมากเลยโอ้ยบรรยากาศโอ้ยสวยจังเลยทุกคน นี่ฝนตกมาทั้งวันนะตอนนี้ก็จะ ทุ่มกว่าแล้วนะคะจะสองทุ่มแล้ว โอ้ยสวย
จะดีแค่ไหนถ้าเราเปิดประตูรถออกมาแล้วเจอ แม่น้ำ ภูเขาในตอนตื่นยามเช้า สวัสดีตอนเช้าจากออสเตรียค่ะวูฟกังเซค่ะแม่น้ำวูฟกัง
ช่างกำลังต่อโต๊ะค่ะทุกคน พี่หนิงจะหุงข้าว <laughs> โอ้โหดูวิว ดูเป็ดเอาต้มเป็ดซะบ่ <laughs> อะ Enter Kochen Guten Morgen ดิชัด
Danke. Schönen guten Morgen.
สวัสดี
ใช่ครับ
ตอน
ตอนเช้า
ครับ
ครับ ที่รัก
<laughs> สบายดีไหมคะ
สวัสดี
ชอบไหมคะ
ชอบมาก
<laughs> ตั้งโต๊ะริมจิบกาแฟกันค่ะทุกคน โอ้ย บรรยากาศดีมาก นี่พักนี่ก็ไม่จำเป็นต้องไปเที่ยวไหนก็ได้เลยนะ แต่ว่าข้างๆแถบนี้ก็จะมีแม่น้ำนะคะ แต่ตรงนี้ก็ลงเล่นน้ำได้ คนแบบขนาดหนาวๆยังลงไปอาบน้ำกันนะ โอ้ไปว่ายน้ำกันดูสิยังว่ายอยู่เลย ตรงนู้นน่ะมีให้แบบ เดินไปมันไม่ลึกมากนะคะ เดินไปถึงนู่นได้เลย แล้วก็ไปนั่งถ่ายรูปเห็นวิวได้เลย ปูเสือค่ะทุกคน เสือขอนแก่นอีแม่ ให้มาค่ะ โอ้โห โอ้โห เราจะปูเสือ กับวิวสวยๆ <laughs> เอ้ยห้องนะยะ ว่าเธอว่าเธอ มามามา เดี๋ยวลงหม้อเลย ตัวใหญ่ๆ <laughs> อุ้ยสวยมากเลยดูค่ะหง สวย สวยจังเลย นี่ เฮ้ย เข้ามาเฮีย เคยเห็นไหมหงส์พาทุกคนชมหงส์นะ สวยจังเลยนะ สวย ฮัลโหล สวยจังเลย ไม่แหบฉันนะ ไม่แหบนะโว้ย ไม่แหบนะ ฮ่าฮ่าอะไรสกุกินปลาร้าไหม มีน้ำพริกปลาร้านะ เอาขนมปังจิ้มปลาร้าอ่ะ stop โอ้ ไปกินนะเออ เออ <laughs> นายช่าง <laughs> เดี๋ยวคันฟอนฮันเนี่ยชัด อ้า <laughs>
Und
อัพ <laughs> นายช่างใหญ่ หงส์อ่ะ ทุกคนดูหนิงใกล้ชิดกับหงส์เลยแล้วเนี่ยเรา เฮ้ยน่ารักนะ บอกหยุดก็หยุดนะ อย่ามาแหบกันนะ หงส์แหบเนี่ยนะ หงส์แหบไม่เหมือนหานแหบนะ อ่ะ <laughs> เนี่ย essen dein Finger โอ้ satt geworden สวยจังเลย โอ้โห ทำไมสวยอย่างเงี้ยฮะ อะ สวยจังเลย เฮ้ย ขาวจังเลยใช้ครีมอะไรนี่ฮะ ครีมทาครีมอะไรน้อยข้าวอ่ะ จะหุงข้าวอะเนี่ย ฮะ นี่จะหุงข้าวทุกคน หุงข้าวแบบไม่เช็ดน้ำเนี่ย จะเช็ดเอาเอง อ่า so wunderschön ดู น้ำใส่ลงไป เอาข้าวใส่ลงไปนะคะ เราก็จะต้มไปอย่างเงี้ยเหมือนข้าวต้มค่ะทุกคน ต้มให้น้ำมันแห้งนะ ให้น้ำมันค่อยๆแห้งเหือดระเหยไปในอากาศและวิวอันสวยๆ ทีนี้จะพาทุกคนมาหุงข้าวแบบปิกนิกกันค่ะทุกคน เรามีคั่วไข่นะคะ แต่ไม่มีผักคิดถึงผักในสวน คิดถึงลิลลี่นะคะ วันนี้โอ้ อยากเอาลิลลี่มาแบบเอาผูกไว้ตรงนี้ <laughs> แต่ลิลลี่คงจะตื่นคนนะทุกคน ดู สวยชื่นวิวสวยมาก Jetzt haben wir Picknick gemacht ก็รถของเราอยู่ตรงนี้นะคะทุกคน นอนเปิดประตูออกมาเจอวิวสวยๆ จิบกาแฟยามเช้า สดชื่นเดือดปุดๆแล้วนะคะ แล้วก็ ค่อยๆ น้ำก็จะค่อยๆระเหยเนาะ ก็เหมือนข้าวต้มอ่ะ ถ้าน้ำน้อยมันก็จะอืด แต่แรกๆมันจะเละๆหน่อยนะคะ แล้วเราเราปล่อยไว้ให้น้ำระเหยเนาะตอนสุกแล้วนะ แต่ถ้าน้ำยังไม่พอเราก็เติมได้นะคะ นู่นน่ะน้ำเต็มเลย นี่ก็มีมาม่ามา มีปลากระป๋อง มีข้าว มีข้าวเหนียว มี โอ้โห ถ้าคราวหน้าจะพกมาเยอะกว่านี้นะคะทุกคน เออมีมาม่ากันตายค่ะ ทุกคนจะต้มมาม่าหลังจากนี้นะ มาม่ากับวิว โอ้ย ไข่ทอด ไข่ดาวในน้ำค่ะทุกคน นู่นก็น้ำ โอ้ บรรยากาศดีมาก มาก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 เลยค่ะทุกคนใหญ่ปิ้งขนมปัง
Alle, ne?
พี่
Hm.
Komm Ei. Oh, schön aussieht. Guck mal.
Schön mit Schwan.
Ich habe Nudeln gekocht. Dann hier Strand. <laughs>
Habe ich Schwan gekocht? In der Nähe von der Nudel.
Schwan gekocht. โอ้ไม่มีเนื้อเลยอะนั่น มองเห็นไวๆ ชวาน หง ต้มหงสบอ มาปลากระป๋องค่ะทุกคน ชีวิตที่เรียบง่ายนะ ไม่ได้หรูหรา แต่ว่ามีความสุขอะทุกคน ใช้ชีวิตให้มีความสุขเนาะ ชีวิตคนเราไม่รู้จะ สั้นยาวขนาดไหนนะคะ เราก็ใช้ชีวิตอย่างที่เราชอบ เรามีความสุขกับสิ่งที่เราทำเนาะ ไม่ต้องแบบ มากมาย
Ja,
แค่นี้ก็มีความสุขแล้วอะทุกคน <laughs> อะไร อืม แค่นี้มันก็มีความสุข
Hm.
เป็นการเติมเต็มแบบชีวิตที่หนิง คุ้มมากเลยแบบมาที่นี่มาอยู่ที่นี่ได้กับ อยู่กับคนที่รัก
Hast du den Fisch gerochen?
คนคนนี้
Hat den Fisch gerochen.
แล้วก็ทำให้ทีหนิงแบบ ได้ทำทุกอย่างที่ทีหนิงชอบ คุ้มละทุกคน ฮ่าย
Hm?
มีความสุขมากเลยอ่ะ น่ารักเชียว อืม ดูไปเชิบนะ สวยจังเลย มานั่งรออยู่ริมหาด โอ้ย น่ารักจังเลย ทุกคน ที่หนิงได้มาม่า มามา โอ้ยเห็นวิวไหม ก็อยากจะถ่ายวิว ก็มีหงส์มา โอ้ย ขยับเก้าอี้ก่อน มาทานข้าวกันค่ะทุกคน ทานข้าวเย็น T Ning มีข้าวที่หุงตอนเที่ยงนะ แล้วก็มี อืม สุก หงส์มาแหบ เดี๋ยวให้ดูหงส์ หงส์ก็มานั่งเฝ้านะ เห็นไหมคะ น้องหงส์น้องหงส์ วิวสวยๆนะทุกคน แล้วทีนี้ก็มี ชัง แจ่วปลาร้า น้ำพริกปลาร้าตำมาค่ะ โอ้ย กันตาย กันตาย คราวหน้ามาเที่ยวใหม่ เอาครกมาด้วย เอาครกมา
Mhm.
หืม
Voll müde? Er legt seinen, seinen Kopf dann hinten rüber, ne, wenn er schläft. Ne?
นะ
Mhm.
สงสัยหง หงง่วงนอน หงง่วงนอน ข้าวหุงไว้เห็นไหม <laughs> หุงแบบ หุงแบบน้ำเช็ด เช็ดน้ำ น้ำไม่เช็ดหรอก น้ำระเหย เราก็มีข้าวแบบทานได้ ง่ายๆ ปิกนิกริมทะเล อืม ปลาร้าของเรา คิดถึงบ้าน คิดฮอดบ้าน กลับบ้านนะ ทั้งผัก คิดถึงลิลลี่ โอ้ยทุกคน อยากกินส้มตำ อยากทำขนมจีน โอ้ย กินทุกอย่าง มานี่ก็ดีนะ มีน้ำพริกปลาร้าทุกคนเอ้ย อาหารกันตาย อืม อืม ครับ วิว มาม่าปลากระป๋องค่ะ ริมหาด ริมหาด โอ้ย ชีวิต ทำอะไรง่ายๆ ที่มีความสุข มีความสุขมากเลยทุกคน อาหารระดับห้าดาว โอ้ย มาม่าร้อนๆทุกคนค่ะ อืม มา ทานแบบเกาหลี อืม ทานอาหารริมทะเล อืม อืม ยังไงก็หวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ มีความสุขกับการรับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ เฮ้ย หงส์สวยๆค่ะทุกคน เฮ้ย ดูไปแซ่บ